สวัสดีครับมากับผมนะครับในรายการ Going Set วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox Map Car Crusher นะครับ ที่มาต่อในตอนนี้พวกผมจะพามาดูแบบ แต่ละราวนี้ครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง คือเครื่องทำลายทั้งหมด แล้วก็บอกวิธีใช้ด้วยครับบอกให้มันว่ามันเหมาะกับอะไร อันแรกของเราหนึ่งเครื่องน้ำแข็งผมแค่ถึงราวสองนะครับเพราะไปถึงได้แค่ราวสองเราพยายามไปฟาร์มเพิ่มนะครับ ของเราหนึ่งก็ ต้องใช้แบบนี้ครับ ก็ต้องใช้แบบนี้ครับ แบบนี้ อย่างแรก กดตรงนี้เป็น fast อันที่สองกดตรงนี้นะครับ อันที่เหมาะกับปืนน้ำแข็ง อันที่สามกดตรงนี้ แต่ที่ผมโดนไม่เป็นไรเพราะซื้อ game pass Superhuman ไปนะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวรอเรื่อยได้เลย อันนี้ไม่ดีนะครับ คือมันทำลายได้หมดก็จริงแต่คือ มันจะไม่ละเอียดมากๆ คือมันละเอียดก็จริงนะครับทำลายได้หมดแต่คือนานมากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องทุบทิ้ง โอเคไม่ทุบและผักมาก กินผักอย่างเดียวเลย แรงวิ่งซุปเปอร์แมนจะสู้ได้ไหม อ้าวสู้ได้นะครับ แต่จริงๆคนปกติก็แค่กระโดดกระโดด โอเคนะครับ ของที่ที่สอง อย่าเพิ่งมาทำลายเละตรงนี้นะ ของที่ที่สอง อันนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับ โดนตัดทีตายแน่ ของเลเซอร์ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ อย่างแรก ให้ใช้ความเร็วตัวช้าแบบนี้นะครับ กดเลเซอร์ แล้วก็กด ให้มันขยับเลยนะครับ คือถ้าโดนเลเซอร์ทีตาย เดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อต้องปืนน้ำแข็ง นี่ครับเลเซอร์ ทะลุผ่าน เอาสิ เอา เลเซอร์ไม่โดนอีก ประเด็นคือเลเซอร์ไม่โดน ใส่เร็วไปนะครับ เนี่ยโดนแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะมี superhuman นะครับ เนี่ยโดนเต็มๆ ตัวไม่ขาดด้วยนะครับ อันเนี้ยไม่ดีนะครับ ไปอันต่อไปกันเลย ลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวถ้าจบคลิปจะมาบอกด้วยว่า ของเราหนึ่งของเราสองเลยดีกว่ากัน ถ้าจบ ของเราหนึ่งก็จะบอกนะครับว่าอันไหนของเราหนึ่งดีกว่ากัน อันไหนของเราหนึ่งดีที่สุด แล้วคลิปของเราสองก็อันไหนของเราสองดีที่สุดนะครับหรือจะรวมคลิปเดียวดี รวมคลิปเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วผลปลดล็อกใหม่ก็ค่อย หรือไม่เบี้ยไม่รวมคลิปดีกว่า คนจะได้รอนะครับ มาเรื่อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนสโลไหม โอเคเพื่อนรู้นะครับ แต่คือประเด็นคือเพื่อนลืมเปิดเรื่อย ดูผมไม่เป็นไรถ้าโดนทีตัวขาดเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ดีนะครับต้องทำลาย มาถึงเลื่อยไม่ดี โอเคนะครับรีบเป็นต่อไปกันเลย ถ้าคลิปไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวจะ เป็นเดี๋ยวจะมีของเราสองอีกนะครับย้ำแต่คลิปไม่ถึง10 นาทีนะ ต่อไปก็ของอันนี้ มันจะเป็นแบบต้องเปิดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ก่อนตามผมเลยนะครับ จะเป็นสูตรที่ดีสุดของแต่ละด่าน แต่ละอันนะครับ โอ้โหไม่ตาย โอเคนะครับรถ อยู่ไหนอะ อ๋อนี่เพื่อน ไม่รอด ว่าเขาไม่รู้ โอเคนะครับต่อไปก็ของ เดี๋ยวดูก่อน อันต่อไปก็อันนี้นะครับ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ละเอียดสุดเลยนะครับ ได้แค่10,000ไม่ละเอียดจริงๆมันเกี่ยวกับรถนี่แหละแต่คือตรงเนี้ยรถแทบไม่พังเลยนะครับ ถ้ากด reset ล่ะ มันก็จะค่อยๆไหลลงมาแบบนี้ เอือก โอเคนะครับเสกรถ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้จะเป็นขั้นบันได อันนี้ก็เป็นอันนี้ครับ โชว์ดีไซน์ลอง แนะนำให้เอาลองนะครับ ไม่ต้องเอามีเดียมเอาลอง มีเดียมอันไหนเหรอ ก็อันนี้อ่ะ เดี๋ยว ลองก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะทดสอบมีเดียมให้ดูด้วย ลองมันก็จะแบบ ใหญ่มาก เดี๋ยว นี่นะครับ ไม่ค่อยละเอียดเลย เดี๋ยวจะเอามีเดียมให้ดูอีกนะครับ อันนี้ที่บอกว่าลองมันดีกว่าก็พูดแบบนั้นเลยครับ จริงๆไม่รู้ต้องมาลองใช้ดู โอเคนะครับ ให้ทดสอบนะ ลองดีกว่านะครับ มันจะมีที่เยอะกว่า ถ้าเป็นมีเดียมเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ชนได้นะครับ มีเดียมไม่ดีลองดีกว่า ต่อจากมีเดียมอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ขั้นบันไดเหรอ จริงด้วย แล้วขั้นบันไดฝั่งนี้อ่ะ อ๋อไม่มีครับ อันต่อไปก้อนนี้เลย โดนทีตัวขาดแน่ เอา ขึ้นไม่ได้สวยแล้ว โอเคนะครับ มากันตรงนี้ สปินสปีด แนะนำให้เอาฟ้านะครับ แล้วอันนี้แนะนำให้เอาฟ้านะครับ นี่หมุนและ ที่ผมเลือก fast ก็ดู อันนี้คือความเร็วของ fast แล้วดู อันนี้คือความเร็วของ medium แล้วดูอันนี้ คือความเร็วของ slow แทบไม่ไปเลยครับ จะแนะนำให้เอา fast เพราะแค่ fast ก็ช้าและ ที่กดไปเลย แล้วมาดูกันนะครับ เนี่ยลงมาแบบนี้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น โอ้ย นี่มันต้องเปิดแบบนี้นะครับ ค่า scrap max และ2,000แต่ขอลงไปดูหน่อยแต่โดนดีนี่ตัวขาดเลยครับ แต่คือใช้ superhuman ไงตัวไม่ขาด ฟันโอ้โหฟันเต็มๆฟัน โอ้โหเอาจนหยุดเลยนะครับ ผมไปกันจนมันหยุด โอเคไปที่ต่อไปกันเลย นอนเหมือนท่าเดฟเลย โอเคนะคะมาตรงนี้กันต่อ มาดูซิตอนนี้ถึงตรงไหนแล้ว อันนี้ถึงตรงนี้ อันต่อไปก็ต้องเป็นตรงนี้นะครับ ดาบอันเนี้ยแย่มากนะครับ ถ้าจะเอาให้ดีที่สุดคือสโลว์ โอ้ บัง ไม่ทัน อันนี้ไม่ดีนะครับ ถ้ากดเร็วหน่อยนะ ถ้าใครกดเร็วหน่อยก็ดีเลยนะครับ โอเคนะครับ รีบไปอันต่อไปกันเลย โอเค ที่ต่อไป อันนี้จะเป็น น้ำกรดนะครับใช่ไหม โอ้ไม่ใช่น้ำกรด โอ้ เพื่อนมาอีก อันนี้เป็นพัดลม ถ้าเพื่อนมาอีกก็น่าจะต้องข้ามนะครับ อ๋อปรับดีกว่า แต่เพื่อนกดมั่วซั่วนี่ต้องข้ามเลย เอา อันเนี้ยใช้ฟ้าเลย อ๋อเพื่อนล่วงไปเพื่อนไม่ได้มั่วซั่วนะครับ ปุ้มล้มแต่ไม่ตาย อันนี้คือสภาพรถซึ่งไม่ละเอียดเลยนะครับ แต่มันขึ้นไปทำลายยากด้วย โอเคนะครับมาตรงนี้ต่อเลย ตรงนี้มีแล้ว โอเคนะครับที่สุดท้าย น้ำกรดใช่ไหม น่าจะไม่ใช่นะ โอ้ยขึ้นยากมาก อันนี้ก็ต้องเน้นความเร็วนะครับ ถ้าช้าเดี๋ยวรถมันจะเลื่อนลงไม่ได้ ไหน เขาลงไปกับรถด้วย เอ้า ลงไปด้วยทีคือติดบั๊กเลยนะครับ อ่ะ เอาเข้าไป ถ้ารีเซ็ตตรงนี้ก็คือตายตรงนี้ โอเคนะครับ แถมให้แล้วกันนะครับ คลิปจะยังไม่จบแค่นี้ จะแถมของเรา2ให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจบยังเรา1อันนี้ยอมแถมให้นะ โอเคนะครับ จบแล้วของเรา1งั้นไปของเรา2เลย อันนี้เรา4เรา2ทางนี้ ที่แรกของเรา2ที่ตรงนี้ผมไม่เคยเข้าเหมือนกันนะครับ มันคืออะไร อันนี้ยังไม่รู้เลย เกาะหน้าชนไม่เป็นไรนะครับ เกาะหน้าไม่เกี่ยว นะ มันคืออะไร ต้องมาดูกันนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่รู้ ฝั่งซ้ายทั้งหมดผมไม่รู้ ผมรู้แต่ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ ขอดูก่อน โอเคนะครับ เลเซอร์แบบนี้ แนะนำให้สโลว์ ถ้ากดมั่วล่ะ นี่นะครับ เลเซอร์ อุ้ยละเอียดอยู่นะ อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ได้นะครับ โอเค แต่ไปที่ต่อไปกันเลย ที่ตรงนี้จะเป็นปืนไฟซึ่งไม่ดี สำหรับผมนะ แต่ก็เหอะบอกไว้แล้วนั่นแหละ ไม่เก็บไว้บอกทีเดียวอีก <laughs> บอกไม่อันก็ได้นะครับ ปืนไฟเนี้ยก็เหมือนปืนน้ำแข็งนะครับ ฟาสเปิดไฟแล้วก็โจมตี แต่แค่ประสิทธิภาพจะดีกว่าปืนน้ำแข็งนะครับ รถติดไฟขับออกไม่ได้ แต่คือ ละเอียดก็จริงนะครับ แต่ก็เหมือนปืนน้ำแข็ง คือต้องทำลายเหมือนเดิมเพราะมันนานนะครับ ไม่ดีปืนไฟ โอเคงั้นรีบไปที่ต่อไปกันเลย โอเคนะครับ ที่ต่อไปของเราสอง ที่นี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ มันคืออะไร ใบมีด อ๋อ น่าจะใบมีดทับนะครับ ไม่รู้ต้อง spin speed คืออะไรอ่ะ อ๋อ spin speed fast อันนี้เหมาะกับอันนี้แบบ fast นะครับ มันจะได้รีบๆเร่งไปด้วยนะครับ เลยเหมาะกับ fast ถอยได้ ว้าว ดีนะครับ โอ้ไม่ละเอียด <laughs> ขับรถเล่นมากไป แถมยังเอาออกไปได้อีก โอเค โอเค เย่เรียบร้อยนะครับ ชนเล่นจนพังกาจะแบบไปโผล่ทีเดียวไปตรงนั้นเลยตรงที่ชนแล้วก็ <laughs> มันก็จะตลกมากๆนะคือไปชนกำแพงก่อนล้อหายจบ โอเคนะครับ เอาดีๆ โอเคนะครับ เราสองที่ต่อไป คือที่ไม่อยากทำแบบนี้นะครับ เพราะที่แบบอยากแยกเป็น part เพราะ มันจะยาวสุดๆเลยนะครับ มันพาทัวร์แมปอันแรกที่ยาวมากๆ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้รู้ อันนี้จำได้เป็นแม่เหล็ก ปีนขึ้นไปก่อน อันนี้สามารถดูรถจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องช้าๆ เปิดแม่เหล็ก แล้วก็ลงไป แล้วก็ขึ้นรถ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ทำแบบนี้ เริ่มต้นจะเป็น fast ใช่ไหมครับ เอา slow เปิดแม่เหล็ก เสร็จแล้วเต็มตัวนะครับ เปิดเครื่อง มันเอาขึ้นอะไรตรงนี้เนี่ย ตูม ไม่ดีนะครับ ไม่ละเอียด แถมยังขึ้นไปพังไม่ได้ด้วย งั้นไปที่ต่อไปกันเลย นี่34คอนเลยเนี่ย อ๋อ new mission ที่หนึ่งด้วย แม่เหล็กเดี๋ยวก็อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยทำนะครับ มันคืออะไร มันจะเอาอะไรดึงมาทับเหรอ อ๋อ ค้อนทุบ น่าสนุกดีนี่ ถ้าค้อนทุบต้องใช้ speed ที่แบบ เอาเร็วเลยนะครับ จะได้ทุบเต็มที่ ปรับให้ค้อนทุบ ถ้าใครอยู่ในรถนี่ก็ไม่รอด นะค้อนไม่ทุบหรอ จริงด้วยครับไม่ทุบแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย ละเอียดมากครับ ดีมากเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ที่ต่อไปกันเลย ค้อนทุบแล้ว ค้อนอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ที่ตรงนี้ โหละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็ดีครับ ดีนะ แต่คือประเด็นคือต้องทุบคืนเนี่ย ไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ แต่ก็ ละเอียดได้ใช้ได้นะ โอเคนะครับ ต่อไปแล้วตรงนี้ ที่ตรงนี้ไปแล้ว เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย คืออะไร อันนี้ต้องปรับให้เร็วนะครับ สปีดอันนี้เอา เร็วไปเลย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ขออ่านก่อนเฮ้ยมองไม่ชัด ทิมเมอร์วิท อ๋อ กำแพงนะครับ โอเคเข้าใจแล้ว speed fast เปิดเลย เหลาให้มันละเอียด เสร็จแล้วก็เปิดแบบนี้ ให้มันละเอียด ขอไปดูงานมันหน่อยนะครับ ดีนะ ดีนะตรงนี้นะครับ ก็ดีนะ อันนี้ถือว่าละเอียดเลยนะครับ โอเค ไปที่ต่อไปกันเลย เปิดที่เราหนึ่งยากหายากเนี่ย ทอนอยู่ที่เราหนึ่งไม่เกิดสักครั้ง อันนี้มาแล้ว อันต่อไปสว่าน เปิดประตูสิ อันนี้น่าสนใจครับ สว่านให้ใช้ความเร็ว แรงสว่านให้เป็น ความเร็วประมาณนี้นะครับ นี่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ถอยได้ไหม ถอยไม่ทันนะครับ แต่ถ้ารถมันจะล่วงไปอีกมันก็จะโดน เอ้า อ๋อ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโดนทำลายไปเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหาย หรือจะทุบทิ้งก็ได้ แต่สว่านนี่ไม่ละเอียดเลยนะครับ แทบคือละเอียดก็จริง ก็สมกับเป็นราวสองครับ แต่ก็ไม่ได้ละเอียดมาก โอเค ไปที่ต่อไปกันเลย โอเคนะครับ มาตรงนี้ต่อ The Deal สว่านเสร็จแล้ว อันนี้อะไรอะ น้ำกรดใช่ไหม นี่นะครับ น้ำกรด ถ้าอยากเล่นน้ำกรดให้มันดีๆใช่ไหมครับ ถ้าอยากกดปุ่มน้ำกรดก็ วาดแค่นี้ แค่นี้นะครับ จริงๆ น้ำกรดอันนี้มันดีนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีมาก มันจะแบบ มันดีตรงที่มันจะค่อยๆ เนี่ย กัดชิ้นส่วนรถจนพังเลยนะครับ เอือก โอเคนะครับ ไปต่อเลย น้ำกรด The Acid Pit The Acid Pit ก็กลายเป็น The Pillar for ก็ลงไปเหมือนเดิมนะครับ อยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ อ้าว ขึ้นไม่ได้ เอือก โอเค เอาดีๆนะครับ เอาดีๆแล้ว หน้าเละ ดีนะมีที่กั้น ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ก็คือเหมือนเดิม ฟาส แล้วก็กดเริ่ม เอือก ไม่ดี โอเคนะครับ ตามที่เคยบอกเอาไว้ สิ่งที่ผมบอกไว้ก็คือ สิ่งที่คือ ราวหนึ่งกับราวสองที่ไหนดีที่สุด ถ้าดีที่สุดก็คือราวสอง ถ้าดีก่อน ถ้าทั้งราวหนึ่งราวสองมาเทียบกัน ราวสองดีกว่าแล้วสิครับ แต่ถ้าสมมุติที่ทำลายที่ดีที่สุดของราวหนึ่งงั้นเหรอ ถ้าดีที่สุดนะ มันต้องอันเนี้ย ต้องอันนี้นะครับ แบบปรับเป็นรองนะ เนี่ยรองตรงนี้นะครับ มันดีไงงั้นหรอของราวหนึ่งอันเนี้ย ก็ล่วงไปแบบนี้นะครับ มันล่วงมาแบบนี้ ก็จะเห็นสภาพได้เลยครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน คือมันจะมีสิทธิ์ไม่ชนเลย มันจะแบบมีสิทธิ์ชนได้น้อยมากเลยครับ แต่คือชนที่อาจจะไม่ค่อยเละมากนะครับ แต่ก็อันนี้แหละคือที่ที่ดีที่สุดของเราหนึ่งนะครับ มันเร็วมาก ถึงจะไม่ละเอียดมากก็จริงแต่คือเร็วมากๆครับ และที่ที่เร็วที่สุดของเราสองก็คือดีที่สุดของเราสองนะครับ นี่นะครับค้อน ที่ทดสอบมาทั้งหมดก็คือค้อนนะครับ เราจะเล่นส่วนค้อนให้ดีนะครับ เอาใหม่ นี่ครับค้อน แต่ถ้าจะเล่นส่วนของค้อนให้ดีนะครับ ขับรถมาถึงตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็กระโดด กระโดดเสร็จแล้วก็ กดนี่นะครับ drop hammer ตูม เละไม่เหลือซากเลยนะครับ นี่ครับคือที่ดีที่สุดตรงนี้ งั้นขอจบคลิปนี้แค่เท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย